สวัสดีค่ะ จะพามาชมบรรยากาศ JR ก็คือร้านอาหาร JR นะคะ อยู่ติดกับแม่น้ำเลยค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้คืออาหารนะคะ อาหารที่ฝรั่งเขากินกันนะคะ เขาจะกินกันประมาณนี้ค่ะ จะไม่เผ็ดมากนะคะ มีต้มยำด้วยค่ะ มีสปาเกตตี้นะคะ มีกะเพราไก่ค่ะ ไก่ทอดน่ากินค่ะ มีสลัดนะคะ แล้วก็มีผลไม้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าของส่วนของไกด์ก็จะไปกินฝั่งโน้นนะคะ จะเป็นฝั่งของคนไทยค่ะ มีกาแฟโบราณด้วยค่ะ มีคนไทยมากินมาอะไรนะคะเต็มเลยค่ะ อันนี้เป็นลูกค้านะคะ ลูกค้าตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วค่ะกำลังนั่งกินกาแฟอยู่นะคะ นั่งรอไกด์จนหลับไปแล้วค่ะ ฮัลโหล <laughs> Do you enjoy? You enjoy?
Very, very, very.
Oh, beautiful view. Nice. วิวสวยค่ะ นี่นะคะฝรั่งทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวต้องไปแล้วค่ะ Now we have to move. We have to move. Okay, vale. Vamos.
Vamos, Daniel.
Vamos.